ตัวนี้
ห้องมาบอกกันนี่ รอจะนี่บอกคือ เต็มเลยพี่น้องเอ้ยอยู่นำแม่บ่ต้องดื้อเนอะ บ่ต้องให้เนอะ พอไปเวียกมื้อนึงพอมาพอซื้อนมมาให้ลูกเนอะ บ่ต้องดื้อบ่ต้องให้เนอะ กินฮอดพ่อแล้วโทรหาพ่อเนอะ อ้าวบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วอย่าบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วโอ้ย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 บ่ไปแล้วบ่ไปแล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมามามา ลุงอิงบ่ยอมให้ไปพี่น้องเอ้ย ติดพ่อ มาบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วมาพอเจียแล้วพอเจียบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วมา มาพอเจียแล้วพอเจียแล้วบ่ไปแล้ว ไอ้พอเจียแล้วพอเจียแล้วมิดมิดมิดมามาเอาเข้ามาในเฮือนเอาเข้าในเฮือนบ่ไปแล้วพอบ่ไปแล้ว พอบ่ไปแล้วเอ้ยแบบนี้แหละพี่น้องเนาะลุงอิงนี่ มือใดที่ว่า KruDoi จะออกไปทำภารกิจก็คือให้นำแบบนี้พี่น้องเนาะ ถ้าว่าหาก ก็คือ KruDoi จะไปก็คือต้องละได้ ได้ลักไปบ่ให้ลุงอิงฮู้นะพี่น้องเนาะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องบ่ว่าจะอยู่ ในประเทศและต่างประเทศกะขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KruDoi อีกคือเก่าคือเดิมเนาะ กะเดี๋ยวนี้ KruDoi อยู่ที่บ้านของ KruDoi นั่นแหละพี่น้องเนาะน้องพิงเป็นมือกล้องมา เดี๋ยวใช้น้องพิงสบายดีก่อน
สบายดี
โดยลุงอิงอยู่ไหนนะพี่น้อง อ่ะ ก็คือเดี๋ยวนี้พี่น้องเนาะ KruDoi กำลังจะเกียมเครื่องเกียมของก็คือออกไปทำภารกิจคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยนี่ เบิ่ง ตัวนี้เป็นกระเป๋าเป้ของ KruDoi เนาะ ส่วนสองอันตัวนี้จะเป็นเครื่องที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาพี่น้องเนาะ กะโดนเติบที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมาเพราะว่า KruDoi ยังบ่ทันได้ไปแจกยายพี่น้อง เนื่องจากว่า ฝนมัน ตก แล้วก็
โอ้สมุดนั่น
ถนนมันลำบากคือพ่อแม่พี่น้องได้เห็นนั่นแหละทางที่ว่า KruDoi ไปแต่ละเทื่อโอ้โทษก็คืออีหลากอีเรือขนาดจะเอา ตัวเองไปก็เกือบยังบ่รอดนะพี่น้องเนาะ ก็มื้อนี้ KruDoi ก็เลยแบ่งมาพี่น้องเอ้ยมีเป็นเป็นเคสเป็นเคสเนาะเพราะว่า KruDoi มามามาเลือกพี่น้องเนาะมาเลือกว่าสมมุติว่าเคสนี้แล้วก็จะได้นุ่งเครื่องแบบใดนะแล้วก็เคสนี้จะได้นุ่งเครื่องแบบใดนะเพราะว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นส่งมามันจะมีทั้งของผู้หญิงแด่ของผู้ชายแด่แล้วก็ของคนน้อยแด่ของคนใหญ่แด่แบบนี้นะพี่น้องเนาะแล้วก็ KruDoi ไปเจอเคสนี้ KruDoi ก็ต้องเลือกว่า เครื่องแบบนี้มันต้องเหมาะกับเคสตัวนี้แบบนี้นะเนาะแล้วก็มื้อนี้ KruDoi ก็เอามาเอาไปบ่แม่นเอามาแล้วพี่น้องก็คือ สองเป่าตัวนี้เป่าน้อยตัวนี้เป่าใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็เอาไปเทื่อละน้อยเนื่องจากว่า คือครูดอยใส่เป็นเป็นตัวนี้พี่น้องเอ้ยเป็นมอเตอร์ไซค์ เนาะก็คือถ้าหากว่า มีรถกระบะรถใหญ่คือเพิ่นนี่ก็คือเฮาแก่ไปบัดเดียวเฮาไปเจอบ่อนใดเฮาก็ย้ายไปบ่อนหั้นเลยพี่น้องแต่ว่าครูดอยบ่สามารถที่ว่าจะเฮ็ดแบบนั้นได้เนื่องจากว่าครูดอยใส่มอเตอร์ไซค์แล้วก็ถ้าหากว่าครูดอยไปเจอเคส ที่ว่าครูดอยต้องการความที่ว่าครูดอยอยากช่วยเหลือแล้วก็คือครูดอยจึงมาเลือก มาเลือกแล้วก็ เอาไปให้แบบนี้ว่าจะเหมาะกับเสื้อผ้าแบบใดนะพี่น้องเอ๋ยเนาะ เพราะว่าถ้าครูดอยจะต่างไปต่างมาต่างไปต่างมาเจอเคสนี่ก็เอาให้เจอแล้วก็ถ้าบ่เจอเคสที่ว่าจะช่วยเหลือหั่นก็ต่างกลับมาคือเก่าก็คือมันลำบากพี่น้องเอ๋ย เพราะว่ามันเป็นมอเตอร์ไซค์เนาะก็หลังจากที่ว่าครูดอยได้เจอเคสที่ว่าครูดอยจะไปช่วยเหลือ แล้วก็เคสที่ว่ามันลำบากเคสที่ว่าเพิ่นต้องการความช่วยเหลือแท้ๆที่ว่าเพิ่นทุกข์ยากขาดเคินบ่มีแท้ๆนะพี่น้องเนาะครูดอยจึงมา มาเลือกแบบนี้พี่น้องเนาะเลือกแบบว่าถ้าลูกมีลูกมี สามสี่ คนครูดอยก็จะเลือกว่าของเป็นลูกหญิงแด่ลูกชายแด่ ปนเปกันไปแบบนี้ว่า ก็คือ มันจะใกล้เคียงกับ กับเคสที่ว่าครูดอยจะเอาไปให้อะนะพี่น้องเนาะเพราะว่าถ้าหากว่าครูดอยบ่เลือกก็คือสมมุติว่ามันมีอันน้อยได้อันใหญ่แด่มัน แบบว่า ก็คือเพิ่นนุ่งบ่ได้แล้วก็มันจะเสียล้าก็คือเราเอาไปให้เพิ่นก็นุ่งบ่ได้มันก็จะทิ่มล้านะครูดอยจึงจะเลือกไปแต่ละเคสแต่ละเคสแบบนี้เนาะ อ้าพี่น้องเอ้ย การการไปการมา น้องก็อยากมามอบอยู่พี่ ก็จะได้อันนั้น
ดำดำนะ แล
ไปใส่มาใส่กะ ต้องมีติดตัวพี่น้องเอ้ย ต้องสูบ บ่มีบ่ได้เนาะ แล้วก็ตัวนี้ครูดอยจะได้ ต่างแบบนี้พี่น้องเอ้ย มันจำเป็น อ่าตัวนี้นี่จะเข้าหรือบ่เข้า จะเอาตัวนี้ฮัด ก็คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนพี่น้องเอ้ย ไปใส่มาใส่ก็โอ้โห บอกให้ว่าเลย
นุ่ม มา นุ่ม
น่าจะโอเค
นุ่ม
ฮ่าโธ่ อีกอันหนึงที่จะได้บ่นี่ อีกอันหนึงก็น่าจะปาดแบบนี้พี่น้องเอ้ย ผมผู้ดอยก็น่าจะพายบ่นี่เอาบ่นี่เต็ม เต็มอย่างทงบ่นี่ ทงเฮ็ดจะได้ทง เออโธ่ ทงก็น่าจะจะนี่ หรือว่าจะนี่บ่คือ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโธ่นี่ บ่ธรรมดาพี่น้องเอ้ย ถ้าหากว่าจะเอาเครื่องเอาของไปนี่ก็คือ มันต้องเป็นแบบนี้พี่น้องเนาะ โถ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  ตัวนี้ก็มัดไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ โถตัวนี้นี่ เดี๋ยวยังไปหอดปั๊มน้ำมันยังได้ ยังได้ เกะออกแล้วก็เปิดเบาะเติมน้ำมันเติมพี่น้องเอ้ย โถ โอ้สลัด พี่น้องเอ้ย สลัดก็ออก เป็นที่เรียบร้อย มาสบายดีมา ลงอีกมา วางมือถือวางมือถือ เออสบายดี สบายดีสบายดีจุบทรงจุบทรงก่อน นี่ อุ้ยโทรมักมือถือเอาแถวว่า นี่ นี่น้องอิงปิดปิดมือถือก่อนปิดมือถือก่อนปิดมือถือก่อนเออปิดพออีบอก ปิด
ติ๊ก
สั่งปิดบอก
ติ๊กมันแห่
เออเต็กมานั่นแหละเออ เต็กแห้งโอ้
ติ๊กบนนิ้วลูกนี่
เออปิดเรียบร้อย เออนี่ อยู่นำแม่บ่ต้องดื้อเนอะ บ่ต้องให้เนอะ พอไปเวียกมื้อนึงพอมาพอซื้อนมมาให้ลูกเนอะ บ่ต้องดื้อบ่ต้องให้เนอะ กินฮอดพอแล้วโทรหาพ่อเนอะ <laughs> จุบพอเด้จุบพอก่อน นี่จุบพอก่อนจุบนี่จุบนี่ อืม อืมจุบทางนี้เต็มจุบทางนี้เต็ม
หามันไป
จุด
เออจุบมา
ให้พ่อจุบแม่เด้ ให้พ่อจุบแม่เด้ <laughs> น่ะเอิ้นจุบพ่อพี่โอ้ <laughs> บายบายพ่อเด้บายบายพ่อเด้บายบาย โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะครูดอยจะได้ออกเดินทางก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะล่ามันจะสายพี่น้องเอ้ย จุดมุ่งหมายเป้าหมายของเฮาก็คือพูนเมืองพาวด้มแหละพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าตามแต่ละ เส้นทางก็คือมีบ่อนวอกบ่อนแว่ก็คือครูดอยก็จะแว่ไปพี่น้องเอ้ย ฮ่า โธ่ ต้องดื้อเนอะ
โดย
<laughs> โดยไหม โดยไหมลูก
ด้วย
โดย
โดยอืมแค่นั้น
ด้วย
โดย เฮ้ยเถอะคนน้อยนี่
อ่า
ฮ่า โถ่พี่น้องเอ้ย หนัก
ดูโหด
ระยะทางกว่าร้อยกว่ากิโลพี่น้องที่ว่าคุณเราจะไปมื้อนี้เนาะ ใส่มอเตอร์ไซค์ถ้าหากว่าเป็นทางลาดยางนี่ก็คือซิวๆสบาย แต่ว่าตัวนี้มันเป็นทางที่ว่าโอ้โธ่ หนักหน่วง โธ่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 เอาไม่ยังน้องฮอกเขาให้อายแหละ
เออหยัง
เอาฮอกเขาให้อายเด้ ตัวนี้ คุณจะพายซะเนาะพี่น้องเนาะ พายแล้วก็ ให้มันอยู่ข้างหลัง สบายดี นะเบิ้ง สบายดีมะ นะเบิ้ง สบายดี มาสบายดีมา อ่าตัวพี่น้องเอ้ยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ เฮือนก็แจ้งจางป่างน้อยนึงพี่น้องเพราะว่าช่วงแล้วนี่ คือ อยากมืดน้อยนึงพี่น้องเพราะว่าอยู่บนนี่นี่นี่ หลายต้นเติบที่ว่า เจ้าของดินเพิ่นตัดพี่น้องเอ้ย เพราะว่าฝากทางตัวนี้มันบ่แม่นดินของกูด้วยแล้วพี่น้องเอ้ย ฝากทางตัวนี้มันเป็นดินของเพิ่น แต่ว่าเพิ่นปลูกกกไม้สักไง หลายต้นเติบอยู่บนนี้นะ แล้วก็บนนี้มันมอสายไฟแบบนี้พี่น้องเนาะนี่ สายไฟอยู่นี่ แล้วบนนี้กกไม้สักนี่มันสูงพี่น้อง เวลามีลมมีฝนมาก็คือมันแบบมันเงียงซ้ายเงียงขวาคือแต่อีลมทับสายไฟอะนะพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็บัดนี้เฮือนของกูดอยอยู่หม้อบ่นี่ แล้วก็ครูก็เลยบอกเจ้าของเจ้าของดิน บอกว่าให้มาตัดถ้าหากว่าบ่ตัดถ้าหากว่ามันล้มทับสายไฟเกิดแบบนี้เกิดแบบนั้นก็คือ จะให้เพิ่นรับผิดชอบเนาะ เพิ่นก็เลยมาตัดให้ครูดอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าฟืนโอ้โถความลาย เนาะ เดี๋ยวนี้ก็เฮือนก็คือถือว่าครูดอยกับลูกกับเมียก็มานอนอยู่เฮือนนี่ เป็นที่สมบูรณ์พี่น้องเอ้ยเนาะ กะประตูหน้าต่างก็คือดังคลิปก่อนที่ว่าครูดอย ได้ลง ก็คือใส่เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เนาะ แต่ว่าตัวนี้ ถ้าหากว่าตอนหน้าถ้าหากว่ามีเงินพี่น้องเอ้ยถ้าว่ามีเงินก็คือตอนหน้าเนี่ยจะใส่กันขโมยพี่น้องเนาะเอาเหล็กใส่เพราะว่าเป็นมันเป็นแก้วเพราะว่ามันมันง่ายสำหรับคนเป็นโจรเป็นขโมยเข้ามานะพี่น้องเนาะถ้าหากว่าเรายังบ่มีกันขโมยมาใส่ทางนอกนี่บ่มีเหล็กใส่ทางนอกก็คือเรายังไว้ไว้วางใจยังบ่ได้เทื่อพี่น้องเอ้ยฮ่าโธ่นี่มาใส่ถุงเอาน้ำให้อายเด้น้ำตุกน้อยนะถ้าบ่ฮะ <laughs> เฮ็ดหยัง
มากัดมือหัน
บ่แม่นบ่แม่นเหยียบขี้เหยียบขี้ไก่
ยังขี้ไก่
เอ้าอีเจออีเจออีเหยียบขี้ไก่เจอเจออีเจอเฮอีเจออีพอแล้วพอแล้วสำนั้นน่ะโอ้ยเจอแห้งนี่เอาไปล้างไปเจนมอนเอาไปล้างไปเอาน้องไปล้างไปเอ้ยบ่ต้องให้เหยียบบ่ต้องให้ตกในเงื่อนเลย <laughs> ใส่นี่ ฮ่าโธ่พี่น้องเอ้ยสภาพดินฟ้าอากาศทางเข้าบ้านครูดอยก็โอ้บ่ให้ว่าเลยพี่น้องเอ้ยนี่ทางเข้าบ้านนี่ก็เปื้อนเปื้อนเป็นแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะยามฟ้ายามฝนทางก็น้อยๆหนึ่งพี่น้องเอ้ยฮ่าโธ่ตัวนี้ก็คือน้องพิงทางเนาะตามทางช่วงหน้าแล้งนี่ก็คือมาในสบายพี่น้องเอ้ยช่วงตอนหน้าแล้งฤดูแล้งก็คือบ่เป็นหยังแต่ว่าช่วงฝนก็คือโอ้โธ่ฮ่าโธ่ขึ้นยากนำทางนี่เนาะก็ความจริงก็คือทางมันอยู่โม่ๆนี่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะนี่ทางอยู่นี่ได้อยู่บอนกกไม้สักบอนนี่พี่น้องเอ้ยเนาะนี่แคมกกไม้สักนี่บอนหันก็ยังเห็นเสาไฟพี่น้องเอ้ยบ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องจะเห็นหรือบ่นะแต่ว่ามันบ่มีซอยที่ว่าลัดซื่อๆมาแบบนี้พี่น้องเอ้ยเนาะก็คือซอยพูนอยู่พูนบอนอันเพิ่นเทคานเฮือนมันยังบ่แล้วพุ่นพี่น้องเนาะนี่ซอยอยู่หั่นแล้วก็โค้งมาแล้วก็โล่งมาพี่เนาะถ้าว่ามีซอยตัดมาซื่อๆนี่ก็คือโอ้โธ่คักพี่น้องเอ้ยเฮาขายเครื่องขายของมายังกะจะคักพี่น้องเนาะแล้วก็อยู่บนนี้หัวที่ครูดอยบอกว่าถ้าหากว่ามีห้องมีเฮือนก็คือเฮาจะตักห้องตั้งห้านให้น้องพิงอะนะแต่ว่าเฮามาเบิ่งสภาพมันก็คือมันอยู่ไกลหมู่พี่น้องเอ้ยกะบ้านก็อยู่นี่พี่น้องนี่บ้านอยู่นี่แต่ว่าตัวนี้ทางมันขาดพี่น้องเพราะว่าอยู่บนอยู่บนลุ่มนี่มันเป็นมันเป็นห้วยน้ำมันเป็นห้วยน้ำแล้วก็บัดนี้ท่อท่อที่ว่าเพิ่นใส่ ขามน้ำตัวนี้พี่น้องเนาะก็ฝนฝนตกแล้วก็น้ำแห้งก็ทูท่อนไปแล้วก็บัดนี้บนนี้อันทางมันขาดพี่น้องเนาะก็คือบน KruDoi กับบ้านนี่อยู่นี่ก็ติดๆกันพี่น้องมันบ่ได้ไกลจากบ้านพี่น้องเนาะเพราะว่าอยู่บนนี้ก็เฮือนก็ลงมาฮอดบอน เฮือนของอันชาวบ้านก็ลงมาจำจำน้ำนี่เลยพี่น้องเนาะก็ตั้งแต่อยู่พุ่นลงมาจำ จำน้ำนี่เลยนี่อยู่แถวนี้แต่ว่าอยู่บนนี้มันลับซื่อๆพี่น้องเนาะ นี่อยู่บนนี้นี่ยังเห็นหลังคาแดงๆหน่อยหนึ่งพี่น้องเนาะนี่ ก็ยังเต็มแต่บ้านยังเต็มแต่เฮือนของชาวบ้านมันขั้นแต่ฟากน้ำซื่อๆความจริงนี่มันอยู่โมกันสุดพี่น้องแต่ว่าเพิ่นบ่เที่ยวทางนี้ย้อนว่าทางมันขาด ฮ่าก็บ่ฮู้ว่า ทางบ้านเพิ่นจะแปลงให้หรือบ่นะ เพราะว่าเพิ่นก็อยู่ส่วนหลายก็แม่นอยู่ตั้งแต่ฟากน้ำตัวนี้ ขึ้นเมื่อหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วก็ KruDoi ก็มาอยู่ฟากนี้ โอ้ยถามพระเจียนำแม่แล้วพี่น้องเอ้ย
ให้พอเจีย
อ้าวบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วอย่าอย่าบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วโอ้ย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 บ่ไปแล้วบ่ไปแล้วอ้าวเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยมามามา ลุงอิงบ่ยอมให้ไปพี่น้องเอ้ยติดพ่อ มาบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วมาพอเจียแล้วพอเจียบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วบ่ไปแล้วมา มาพอเจียแล้วพอเจียแล้วบ่ไปแล้ว ไอ้พอเจียแล้วพอเจียแล้วมิดมิดมิดมามาเอาเข้าไปในเฮือนเอาเข้าในเฮือนบ่ไปแล้วพอบ่ไปแล้ว พอบ่ไปแล้วเอ้ยพอไปแล้วพอไปแล้วเอ้ยน้ำลูกแล้วน้ำลูกแล้วเอ้ยบ่ไปแล้วบ่ไปแล้ว เนี่ย โอ้ ฮึฮึ ฮึ ไปไปนอนแล้ว นี่นี่ นี่ โอ้โบ โบ โบ โบไปเบิ่งน้ำเบิ่งน้ำคลองเบิ่งน้ำคลองไปเบิ่งน้ำคลองโอ้น้ำคลองใหญ่ เบิ่งน้ำคลองใหญ่เนาะเอาไปเบิ่งน้ำคลองใหญ่ ไปเบิ่งน้ำคลองใหญ่อู้ เบิ่งน้ำคลองเบิ่งน้ำคลอง โอ้ยน้ำคลองใหญ่แท้ อู้น้ำใหญ่แท้เนาะ น้ำใหญ่แท้ไอ้ ยำน้ำใหญ่แท้ น้ำใหญ่แท้ โบ คุณ โอ้น้ำความใหญ่พี่น้องเอ้ย เบิ่ง มอมอสิฮอดสวนน้องพิงแล้ว อ้าโธ่ ก็คือใส่เบ็ดตามนี่นี่ก็ถือคือกันพี่น้องเอ้ย ใหญ่ขึ้นทุกมือเลย บ่ฮู้ว่าทาง เทิงพุ่น จีนได้ปล่อยน้ำหรือบ่พี่น้องเนาะ โถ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 นี่น้ำคลองใหญ่นี่ใหญ่เนาะ <laughs> โอ้ยให้ให้นำ KruDoi พี่น้อง <laughs> บ่อยากให้ KruDoi ไป <laughs> แบบนี้แหละพี่น้องเนาะลุงอิงนี่มือใดที่ว่า KruDoi จะออกไปทำภารกิจก็คือให้นำแบบนี้พี่น้องเนาะถ้าว่าหากก็คือ KruDoi จะไปก็คือต้องละได้ได้ลักไปบ่ให้ลุงอิงฮู้นะพี่น้องเนาะไปฮอดพุ่นแล้วก็ KruDoi จึงโทรหาว่าอยู่นำแม่แล้วก็ต้องดื้อเด้อแบบนี้แบบนั้นเด้อนะเพราะว่าถ้าจะบอกแบบนี้แล้วก็บอกว่า KruDoi จะไปเฮ็ดเวียกแบบนี้แบบนั้นแล้วคือนำให้แบบนี้ปกติก็ติดพอแล้วนะกลางคืนนี่ก็แฮงง่ายพี่น้องเนาะยับมาหา KruDoi แล้วก็นอนแล้วก็บอก KruDoi จับบ่นี้จับบ่นั้นเกาบ่นี้เกาบ่นั้นแหละ <laughs> ตื่นเช้านี่พ่อนี่ยังบ่ตื่นนอนนี่มาดึงผมลุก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 นะ <laughs> อ่าโถแม่นำพี่น้องเลยเนาะโอ้มักษานี่หมดแล้วพี่น้องเนาะช่วงแล้วนี่ก็คือมักษาอยู่บนนี้นี่โอ้โถเป็นนกเอี้ยงนกกระเวานกคิดนี่ก็คือเต็มพี่น้องแถวบ้าน KruDoi นี่แถวคุกไม้นี่นะเฮ้อไปเฮือนเนาะฮ้อนเนาะนอนไหมนอนไหมนอนไหมอ๋อครับอืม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 อ๋อพี่น้องเอ้ยมาลงบ่ลงบ่ลงโอ้ยลงแล้ววันนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ <laughs> อ่ะฮ่าจบโอเคพี่น้องเอ๋ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือ KruDoi เกียมเครื่องเกียมคองเนาะนี่ก็ถือว่าแล้วเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ๋ยยังแต่จะออกเดินทางแต่ว่ามาคาลุงอิงให้ <laughs> ก็เลยมาเอาลุงอิงให้เซาให้ก่อนพี่น้องเอ๋ยเนาะเพราะลุงอิงติดพอหลายก็ถ้า KruDoi จะไปใส่มาใส่ก็แบบนี้นี่แหละต้องได้จอบต้องได้อ้อยพี่น้องเอ๋ยเนาะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ๋ยเนาะสุดท้าย KruDoi ก็ขออวยชัยให้พรให้หมดทุกคนที่ว่าเข้ามาเบิ่งคลิปนี้จงอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีสุขเนาะร่ำรวยทางสุขภาพแล้วก็ร่ำรวยทางเงินคำคิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังใจปรารถนาสาธุ โอเคเนาะแล้วก็ครูดอยจะได้ดอกออกเดินทางก่อนแล้วก็ค่อยพบกันในคลิปต่อไปเนาะสำหรับคลิปนี้ครูดอยต้องกล่าวคำว่า สบายดี